ในปี 2026 โลกของยานเกราะยังคงเต็มไปด้วยพัฒนาการที่ก้าวกระโดด และแม้ว่ารถถัง Type 85II ของจีนจะไม่ได้อยู่ในแนวหน้าเหมือนรุ่นใหม่อย่าง VT4 หรือ Type 99 แต่ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ยานเกราะจีนที่ควรค่าแก่การพูดถึง โดยเฉพาะในบริบทขององค์การพัฒนาและการทดสอบภายในประเทศ Type 85II เป็นรถถังที่มีประวัติยาวนานและเต็มไปด้วยเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจ มันถือเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีรถถังของตนเองในยุคหลังสงครามเย็น โดยถูกออกแบบในช่วงทศวรรษ 1980 และมีเป้าหมายเพื่อยกระดับประสิทธิภาพจากรถถัง Type 59 และ Type 69 ที่ใช้มานาน รถถัง Type 85II นั้นมีพื้นฐานมาจากแพลตฟอร์มของ Type 80 ซึ่งถูกต่อยอดมาหลายรุ่นในเวอร์ชัน II นี้มีการพัฒนาในด้านการป้องกันเกราะที่ดีขึ้น การติดตั้งปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตร ที่โหลดกระสุนอัตโนมัติและระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยกว่ายุคก่อน โดยตัวรถยังคงรูปทรงคลาสสิกในแบบจีนแต่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีรัสเซียและตะวันตก ในปี 2026 Type 85II อาจถูกมองว่าเป็นรถถังที่ล้าสมัยเมื่อเทียบกับมาตรฐานปัจจุบัน แต่มันยังคงมีบทบาทในกองทัพบางแห่งในฐานะรถถังฝึกซ้อม หรือใช้ในหน่วยกำลังสำรองแม้ไม่ได้ใช้งานในแนวหน้าแล้วก็ตาม และอาจพบเห็นได้ในงานแสดงหรือการฝึกทางทหารบางครั้ง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Type 85II เป็นเวทีทดสอบเทคโนโลยีใหม่ในช่วงหนึ่งของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน PLA หลายระบบที่ติดตั้งในรุ่นนี้ถูกนำไปพัฒนาต่อในรถถังรุ่นใหม่อย่าง Type 96 และ Type 99 จึงสามารถมองได้ว่า Type 85II คือสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับอนาคตของยานเกราะจีน ด้านเครื่องยนต์ Type 85II ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังประมาณ 730 แรงม้า ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 55 กิโลเมตร ชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการประมาณ 450 กิโลเมตร บนถนนแม้ตัวเลขนี้จะไม่สูงนักเมื่อเทียบกับรถถังยุคใหม่ แต่ถือว่าเพียงพอในบริบทของยุคที่มันถูกพัฒนา เรื่องขององค์การป้องกันตัวรถมีเกราะเหล็กผสมและบางรุ่นมีการติดตั้งเกราะเอราเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการต้านทานกระสุนเจาะเกราะหรือหัวรบ RPG อย่างไรก็ตามยังไม่เพียงพอหากต้องเผชิญหน้ากับกระสุนเจาะเกราะพลังสูงหรือขีปนาวุธต่อต้านรถถังรุ่นล่าสุด แม้ว่า Type 85II จะไม่ถูกส่งออกมากนัก แต่มันก็เป็นพื้นฐานสำคัญขององค์การพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับการส่งออกรุ่นถัดๆไปเช่น Type 96 และ MBT 2000 ที่เริ่มเข้าร่วมในตลาดอาวุธโลก ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อการค้าอาวุธจีนในภูมิภาคต่างๆของโลก หนึ่งในจุดที่ควรสังเกตคือบทบาทของ Type 85II ในการสร้างแนวคิด รถถังจีนแบบสมัยใหม่ มันไม่เพียงแค่เป็นยานรบเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีให้วิศวกรและนักยุทธศาสตร์ของจีนได้ทดลองระบบใหม่ ทั้งในแง่ของอิเล็กทรอนิกส์การควบคุมการยิงและการเคลื่อนที่ทำให้รถถังรุ่นนี้มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ แม้จะไม่ใช่ดาวเด่นของสนามรบในปัจจุบัน Type 85II ถูกเก็บไว้ในคลังหรือใช้ในบทบาทฝึกซ้อมของกองทัพปลดปล่อยประชาชนเท่านั้น และแทบไม่มีรายงานว่ามันยังถูกใช้งานในแนวหน้าหรือภารกิจเชิงรุกใดๆอีกเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของรถถังที่ทำหน้าที่ในยุคของมัน และหลีกทางให้กับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากกว่าในยุคใหม่ รถถัง Type 85II เป็นเหมือนเงาของอดีตที่ยังคงมีความหมาย มันคือบทเรียนคือห้องทดลองและคือรากฐานของสิ่งที่ตามมาในอนาคตของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจีน ในมุมของนักประวัติศาสตร์และผู้หลงใหลในยานเกราะ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งของเรื่องราวที่ยังไม่สมบูรณ์ ขอบคุณที่รับชมช่อง Battle Beasts Thailand แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวรถถังและยานรบจากทั่วโลก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำอธิบายวิดีโอ ชื่อคลิป แฮชแท็ก หรือแท็กสำหรับวิดีโอนี้ด้วยบอกได้เลยครับ